สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆช่องรวยโชคที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้รวยโชคอยู่ที่นครพนมนะคะ ตามต่องวดที่แล้วให้ สิบแปด ล้านมาแล้วนะคะ เลขธูป ท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดพระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ งวดที่แล้วพระอาจารย์ที่วัดพระธาตุพนมท่านจุดธูปเสียงทาย แล้วก็ได้ตัวเลขโชคลาภนะคะ ได้รางวัลถึง สิบแปด ล้านนะคะ คลิปนี้รวยโชคก็เลยตามติดนะคะ ตามติดเพื่อว่าจะมีโชคมีลาภกับท่านบ้างนะคะ เอามาฝากแฟนๆช่องรวยโชคนะคะ ก็ตัวเลข ธูปของวัดพระธาตุพนมพระอาจารย์ท่านจุดธูปนะคะ ในวัน ที่ สิบหก มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ แนวทางโชคลาภแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ รวยโชคนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากรวยโชคนะคะ มาลุ้นกันต่อรวยกันต่อ ขอให้ล้านแตกอีกเหมือนงวดที่แล้วนะคะ เลขธูปที่พระอาจารย์วัดพระธาตุพนม ท่านได้จุดธูปเสียงทายนะคะ ได้เมตตาจุดธูปเสียงทาย รวยโชคก็ได้หยิบตัวเลขธูปในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาฝากแฟนๆช่องรวยโชคนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะว่า ตัวเลขโชคลาภนะคะ ในงวดนี้ที่ท่านจุดได้เลขอะไรนะคะ อันนี้คือ เลขธูปนะคะ เลขธูปแห่งวัดพระธาตุพนมนะคะ เลขธูปหน้าท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดพระธาตุพนมนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอให้จัดด่วนเลยนะคะ รีบด่วนเลยนะคะ ก็คงเลขไม่ดังนะคะ เลขไม่ดัง ก็แนวทางนะคะ แนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ รวยโชคหยิบจับมาฝากนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ทาง เพจนะคะที่ได้ตัวเลขโชคลาภมานะคะ รวยโชคก็เลยหยิบจับเอามาฝากแฟนๆช่องรวยโชคนะคะ แนวทางโชคลาภนะคะ รวยโชคได้มานะคะ เอามาฝากแฟนๆช่องรวยโชคนะคะ ศูนย์สามนะคะ ที่รวยโชคเห็นนะคะ น่าจะเป็นศูนย์สาม ก็ท่านใดเห็นแบบไหนนะคะ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ หยิบจับไว้นะคะ เดี๋ยวรวยโชคจะขยายให้ดูอีกนะคะ ว่ามันเป็นตัวเลขนี้ไหมอาจจะเหลือจะเป็นแปดสามหรือเปล่าแปดขออภัยนะคะเหมือนแปดสามนะคะแปดสามก็ได้นะคะ อันนี้วัดพระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดนครพนมนะคะ โชคลาภจากท้าวเวสสุวรรณ ที่นำมาประดิษฐานณวัดพระธาตุพนมนะคะเพิ่งเอามาได้ไม่นานนะคะเพิ่ง อัญเชิญมาได้ไม่นานนะคะ แล้วก็เป็นงวดแรกที่พระอาจารย์ท่านจุดธูปแล้วก็ได้โชคลาภสิบแปดล้านไปนะคะ รวยโชคขยายใหญ่ขึ้นนะคะ ขยายใหญ่ขึ้นให้ดูเป็นแนวทางโชคลาภนะคะ ใหญ่ขึ้นก็จะเป็นศูนย์สามนะคะสำหรับรวยโชคเห็นเป็นศูนย์สามนะคะ ท่านใดเห็น ตามหรือว่าเห็นต่างยังไงก็ ขอให้เห็นเป็นโชคเป็นลาภนะคะ มีโชคมีลาภมีโชคมีชัยเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้รวยโชคนะคะ รวยเงินรวยทองไปด้วยกันถูกรางวัลที่หนึ่งสมมุ่งมา่ปรารถนาทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคมนี้นะคะ แนวทางโชคลาภนะคะด้วยความปรารถนาดีจากรวยโชคโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำนะคะ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น แนวทางโชคลาภก็มีประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆ ถูกหวยรวยเงินกันทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ